สวัสดีครับ สำหรับเมื่อวานนี้นะครับเราก็ได้เรียนในเรื่องของวงจรอนุกรม เบื้องต้นนะครับแล้วก็มีแลบ อะไรไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้เรามาดูการแก้ปัญหาโจทย์ในวงจรอนุกรม กันนะครับจากวงจรนะครับนักเรียนจะเห็นได้ว่าตอนนี้ นะครับมันมีวงจรอนุกรม นะครับอยู่ทางซ้ายมือของเรา นะครับจากวงจรให้หา I V1 V3 RT แล้วก็ PT นะครับเพราะนั้น นะครับ เรานะครับไปโน้ต นะครับ วงจรอนุกรมมีคุณสมบัติอะไรบ้างเราเขียนโน้ตเลย นะครับวงจรอนุกรม 1 กระแส มีค่าเดียว 2 นะครับ แรงดัน นำมารวมกัน จะ เท่ากับ แหล่งจ่าย นะครับ โอเค ทีนี้ เรารู้อะไรบ้าง นะครับในวงจรนี้ สิ่งแรกที่เรารู้คือเรารู้ความต้านทาน R1 เรารู้ความต้านทาน R2 เรารู้ความต้านทาน R3 ง่ายที่สุด นะครับนักเรียนเริ่มต้น นะครับหาจาก RT ก่อนก็ได้ นะครับ RT หาไง RT เท่ากับ R1 บวก R2 บวก R3 เท่ากับ20 โอห์ม บวก3โอห์ม บวก1โอห์ม ก็จะเท่ากับ24โอห์ม เห็นไหมครับง่ายมากเลย แต่นักเรียนครับ ไอ RT ตัวเนี้ย นะครับ RT ตัวที่เราหาตัวเนี้ยนะครับ RT ตัวที่เราหาตัวเนี้ยมันยังไม่ส่งผลถึงกระแส ที่ไหลอยู่ในวงจร นะครับ กระแสที่ไหลอยู่ในวงจรนั้นมีเพียงค่าเดียว นะครับเราบอกว่ากฎของโอห์ม นะครับกฎของโอห์มนะครับครูเขียนกฎของโอห์มไว้ตรงนี้ เป็นสามเหลี่ยม ข้างบนเป็น E I แล้วก็ R ตอนนี้เราจะหา I I เท่ากับ E ส่วน R เรา สังเกตเห็นชัดเจนว่าตอนนี้เราไม่มี E เราไม่มี E นะครับเราไม่มี E สิ่งที่เรามี V2 เรามี V2 และเราก็มี R2 ด้วย นะครับและเราก็มี R2 ด้วยเพราะฉะนั้นเราสามารถหากระแส I ในวงจรนี้ได้จาก I เท่ากับ V2 ส่วนด้วย R2 เพราะแรงดันใช่ไหมครับมันมีหลายค่านำมารวมกันเท่ากับแรงจ่าย นะครับ V2 ส่วนด้วย R2 V2 เท่าไหร่ครับ 1.5 โวลต์ นะครับ R2 3 โอห์ม อ่ะกดเครื่องเลขหน่อยหาได้ไหม นะครับ 1.5 หารด้วย 3 ได้ 0.5 แอมแปร์ ตอนนี้เราได้คำตอบของ RT นะครับกับ RT กับ I มาแล้วนะครับเราได้ RT กับ I มาแล้ว ต่อไป ในเมื่อเรารู้ I นะครับในเมื่อเรารู้ I นั้น หรือกระแสนั้น มันเป็นไงครับมันมีค่าเดียว เพราะฉะนั้นมันก็จะไหลผ่าน R1 ไหลผ่าน R2 ไหลผ่าน R3 ด้วย เราก็สามารถหา V1 ได้จาก V1 เท่ากับ I คูณ R1 เท่ากับอะไรครับ 0.5 แอมแปร์ คูณกับ 20 โอห์ม ได้ 10 โวลต์ ง่ายมากเลย V3 ได้เท่าไหร่ครับ I คูณ R3 เท่ากับ 0.5 แอมแปร์ คูณ 1 โอห์ม ได้ 0.5 โวลต์ หา E แถมให้ด้วย E โจทย์ไม่ได้บอกให้หาครูเอกหาเอง E เท่ากับ I คูณ R ได้ไหม I คูณ R ก็ได้ I คูณ RT ก็ได้ นะครับสูตรแรก I คูณ RT ก็ได้ นะครับ แรงดันนำมารวมกันเท่ากับแรงจ่าย อีกสูตรหนึ่งอะไรอ่ะ V1 บวก V2 บวก V3 ก็ได้ I คูณ RT 24 คูณ 0.5 ได้ 12 อันนี้ครูเอกเขียนไว้นะโจทย์ไม่ได้ให้หา 12 โวลต์ นะครับ V1 เท่าไหร่ 10 โวลต์ นะครับ V2 1.5 เป็น 11.5 บวก V3 0.5 ก็ได้ 12 โวลต์เช่นเดียวกัน เพราะนั้นนักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ทั้ง2สูตร นะครับ ในคลิปที่แล้วครูเอกนะครับไม่ได้พูดถึงกำลังไฟฟ้าในวงจรอนุกรม นะครับกำลังไฟฟ้าในวงจรอนุกรมนะครับเป็นการรวมกัน นะครับของกำลังไฟฟ้าที่เกิดขึ้นแต่ละตัว นะครับเกิดขึ้นที่ R1 R2 R3 R4 R5 นำมารวมกัน นะครับเพราะนั้นเราสามารถหา PT ได้จาก หลายสูตรเลย PT เท่ากับ E คูณ I ก็ได้ นะครับ I กำลัง 2R ก็ได้ นะครับขออนุญาตใช้ E คูณ I ก็แล้วกันเป็นพื้นฐาน นะครับ E เราเท่าไหร่ครับ12 โวลต์ นะครับ I เรา นะครับ 0.5 แอมแปร์ นะครับ12คูณ 0.5 ก็ได้6 โวลต์ ตอบเลย นะครับใส่คำตอบไปเลย นะครับใส่คำตอบไปเลย เห็นไหมครับวงจรอนุกรมนั้น เป็นเรื่องพื้นฐานสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำความเข้าใจคือ สิ่งที่ครูเอกเน้นย้ำ กระแส มีค่าเดียว นะครับ2แรงดันนำมารวมกันเท่ากับแรงจ่าย ในชั้นเรียนนะครับ สิ่งที่ครูเอกเจอในชั้นเรียนคือ เราไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นหาอะไรก่อนเลย นะครับไม่รู้ว่าจะหา I หรือจะหา V1 หรือจะหา RT หรือจะหา V3 เพราะนั้นเวลานักเรียนเห็นโจทย์ต้องค่อยๆตั้งสติ นะครับเพราะนั้นสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการแก้ปัญหาโจทย์ในวงจรอนุกรมที่มีเราทราบแรงดันตัวเดียวนะครับ ในส่วนอื่นนั้นนะครับเดี๋ยว โจทย์อื่นๆครูเอกจะมาแนะนำนะครับในคลิปต่อๆไปเพิ่มเติมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้ายังไม่เข้าใจ ก็คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ นะครับฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้กับช่องครูเอกสอนไปเรื่อยด้วยครับสำหรับคลิปนี้วงจรอนุกรม นะครับก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ